เต้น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 สวัสดีเช้าของวันที่ วันที่อะไร สิบ สามนะฮะ ใช่ไหมสิบสามนะ นี่ครับผมวันนี้ก็มีอาหารพี่สะใภ้ทำกับข้าวไว้รอนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีกับข้าวอะไรบ้างนะเปิดก่อนเปิดพระอบพบนางโมลา อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย อาการแห้งๆของเมื่อวานนะครับผม นี่นี่อันนี้ก็เป็นน้ำเงี้ยวนะครับผมโอ้โหหม้อใหญ่บัลเลอร์เลยนะฮะ นี่หม้อใหญ่บัลเลอร์บัลล่าเลยสองหม้อ เดี๋ยวค่อยมากินกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป ทุ่งนาอีกนะเออไปทุ่งบ้านทุ่งอีก อ่าเพราะวันนี้จะอาจจะมีปาร์ตี้กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมวันนี้เพื่อนๆจะมาหานะครับเพราะไม่ได้เจอกันนานมากละ นี่ อ่าถ่ายมุมนี้บรรยากาศนี้นะฮะผมอันนี้ก็จะรอเพื่อนนะครับผมฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกเราก็จะไปปาร์ตี้กันที่ทุ่งนานะครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพความสนุกสนานความฮาความป่วงของเพื่อนๆนะครับผมที่นานๆจะมารวมตัวกันแล้วก็มีปาร์ตี้อะไรบ้างจะได้เก็บภาพสนุกสนุกตลกตลกมานะครับอุ้ยดูสิครับนี่ฮะต้นมะรุมผักม้วนหมู ไม่รู้เหมือนกันภาษากลางเรียกว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะผมซูมใกล้ๆให้ดู ฟืดนี่ฮะ มีดอกเนี่ยฮะจะขมๆเล็กน้อยนะจะขมๆเล็กน้อย กินกับส้มตำกินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนะครับผม นี่อันนี้คือต้นมะรุมหลังบ้านนะฮะนี่คือมุมหลังบ้านนะครับผมมุมหลังบ้านก็มีต้นพงต้นไผ่อะไรประมาณนี้แหละครับผม แต่ก็ต้องรอนะเดี๋ยวรอพบกับเพื่อนกันเลยนะครับ เป็นยังไงฮะใครที่จะมาเที่ยวก็ได้นะครับนี่บรรยากาศโอเคมากเย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วมือเมื่ออยู่กับงานวันเมื่อเนาะ
ไปเล่นไปกับโมเลยหรือเปล่า
บอกแม่เท่าไปครับผมเนาะ บอกไปแม่ทิ้งไปกับเดินเนาะ ไปแม่ทิ้งไปกับเดินเนาะ
มันมีลำวงกันล่ะปุ่น
โอ้
โอ้โหได้ไปเลยนี่
นี่อัน ลำวงจ้ะ
ห้องโมสิบเอ็ดอะ
ลำวงศูนย์กัน เออจะมาลำวงยาวยกเลยลำวงศูนย์กัน
ที่บ้านเราต่ำนะ ต่ำคนเดียวกันเนี่ย
โอ้ฉันเปิดร้านนะรู้ยังเนี่ย
เป็นเป็นล่างเลย
เออ
เปิดหน้าบอกว่าของอกแล้วได้
ไม่ได้มาครับผมขาว
รู้ยังไงอยู่หรือเปล่า ถึงจะบอกว่า
ล่างนี่ห้องล่างนี่
รอจะได้กันรอจะเก่าอยู่เนาะเอ้ยคุณนี่ฮะ มาถึงไปเล่นมาถึงไปเล่น
มันบางทีมัน
ฮะ
แต่แต่
มามาเขาอยู่เนาะ
ไว้มาก่อน
เออบอยปกรณ์นั่นเนี่ยนะสมัยก่อนนะ
ก่อนประวัติเลยเนาะ
โอ้ยโอ้ย เรื่องนี้มาแบบนี้เบาดินตัก
อยู่จู้
เบาดินตักไป เฮ้ยอันนี้ยัง
อยู่เคย
ยังเคยอัน ยังมุก
นี่ชุดแรกชุดแรก
เดี๋ยวอันนี้
เท่าลอยอ่อมแหละ
แล้วคนไปบัตรไต่โอ้ยโอ้ยอ๋อ
อุ้ยโอเคเจ๋งอ่ะ
ประวัติตักแล้วก็โอ้
อยู่บ้านสี่
ใคร
มีมุกมีมุกนี่
หนาบอ
ย้อน
บุญแค่ไหนนะ
เพื่อนไอ้
ต้องคอยอีกวันต้องหนี
ตั้งหนาที่มันตั้งนู้นเราเอามาเอง
อันนี้เพื่อนขนาดเลย
มา มาไปลองใต้กับพวกนี้
จบมาหา
แต่แต่
ดูเป็น ใจของมัน
เพื่อนมากอะมามาอยู่ก็ แอมจบมาก็มาอยู่ ไอ้ดูไปลุ้นเนาะ
ยืนเป็นตัวแทนเนาะ
เนาะจะดีเนาะ
เพื่อนเนาะ
นุ่มไอ้นุ่ม
ดูว่ามันต้องเขาพี่เนาะ
เขาว่าอาดีก็อาดีก็นอกจริง อาดีก็บอกเลย
ว่าไหน
ตุ่มจีนเดียวอะ
เมาเลย
ตุ่มจีนอยู่แล้ว
เมาเลยแก
ไม่ได้มือเขา ตุ่มได้ยังไง
ทำไมไม่เหรอ
ที่เราก็เล่น
ไม่รู้สิ
ที่เราเขาเหรอ
ผมนี่ลองไปสักลูก นี่กลับมาพร้อมเอาละ
โอ้ก็เราลงมาตั้งนานแล้วอ่ะกี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
แล้วเจ็ด
โอ้ไม่เอาก็
เอามาฮะ
เดี๋ยวมันถูกเรื่องเรียนติ๊กแต่ก่อนสามร้อยเท่านั้นล้วน
เออเนาะแต่ก่อนเป้งกว่าเป้งเลยสวาลูเย
ดีอ่ะแม่ครับไปอยู่ ทิ้งไปกับตาหาเราเลย
เจอกันใหม่พี่พอ
จริงไปก่อนนั่น
ไปกับ
มึงไปได้ก็ล่ะมึงไปได้เต้ก็ล่ะ
ไปแม่กับเดียวเนาะ
อู้
ดิมดิมจะบอกว่า
คนคุย
วิ่งมาหนี
มาเราเราเรา ดีกันแหละดีกันแหละ
ดีมาจะไม่ได้
เนี่ยมึงถามว่าฝรั่งมันใจก้อนนักกูว่าแล้ว กูว่าอะไรมาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจากกินเหล้ามานะครับผมเอ้ย จากสังสรรค์มานะครับตอนนี้ผมก็จะพามาดู พระตอนพระอาทิตย์ตกนะครับเนี่ยสวยมากพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นมากเลยนะครับ นี่ก็ชีวิต ตรงนี้ก็จะเป็นชีวิตของคนบ้านนอกเนาะ นานๆทีจะได้กลับบ้านเพื่อนฝูงก็จะมาหานะครับผมอันนี้ก็ที่เป็นบ้านสวนนะ ก็ยังนัดปาร์ตี้ปิ้งดิ้งกันอยู่นะครับผม อ่าเปิดไฟแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นมากนะครับผมหลังจากฝนตกมาทั้งวันนะครับผม ท้องฟ้าก็จะสดใส หรือมืดครึ้มนะครับ นี่นะครับผมบริเวณด้านนอกนะ ตอนนี้ก็จะเป็นหมอกเห็นไหมฮะ เสียงนกเสียงกา เย็นมากนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับว่าใครๆจะมาอีกเพื่อนๆคนไหนจะมากันอีกนะครับผมเดี๋ยวไปเก็บภาพความสนุกสนานในการปาร์ตี้นะครับผมฉลองนันทีนะครับ สามสี่ ปีจะกลับบ้านดีนะเพื่อนๆคุณฝูงก็จะมาหาเยอะมากนะครับผม ไปกันเลยนะครับ แตงแตง ก็กลับมาพบกันตอนเช้าอีกรอบนะครับผม เพราะว่าตอนเช้าเพิ่งตื่นนะครับ เพราะที่นี่ฝนตกโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยพาพี่ๆน้องๆนะครับผมจากการตั้งวงเมื่อคืนนะครับผม ปาร์ตี้กับเพื่อนๆฝูงนิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกครับ ก็เลิกประมาณเที่ยงคืนเลยนะ ดีครับ เนี่ยจะพามาดูนี่โอ้วิวสวย โอ๊บปะกับกะ โอ๊บปะหมากะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นบ้านพ่อวาดนะ โอ้วิวหลักล้านนั่นเนี่ยโอ้โห ทุกคนดูนะครับ โอ้โห โอ้โหดูสิครับ มองจากมุมบ้านพ่อวาดนี่ นะครับผมตรงโน้นเป็นเขานะ โอ้โหเดี๋ยวจะซูมให้ บนภูเขานะครับผม โอ้สุดยอดเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีแม่น้ำกั้นกลางอยู่นะฮะ อืม เป็นยังไงครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยครับ โน่นอันนั้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะเนอะฝั่งนู้นนะ ว้าวว้าวว้าววิวหลักล้านเลยนะครับผม โน่นนะ โอ้สุดยอด โอ้โหโคตร บรรยากาศโคตรได้มากเลยใจมากเลยแต่เดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อนนะดูสภาพ เพิ่งตื่นเนาะ เป็นยังไงบ้างครับผม ดูมาถึงกลางคลิปแล้วนะครับผมปาร์ตี้เมื่อคืนก็จัดหนักอยู่นะครับผม นานๆเลยกลับบ้านที สามสี่ ปีกลับบ้านที นี่ โคตรดีบรรยากาศโคตรดีบอกเลย นั่งจิบกาแฟแล้วก็ มองวิว ตรงนู้นโอ้โห นะครับผมมาแล้วมาแล้วทะเลหมอก สุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับผมทะเลหมอกที่พะเยานะครับผม มันฝนตกเนี่ยพอฝนตกก็จะมีทะเลหมอกขึ้นอย่างนี้นะครับ สวยมากบอกเลย อ่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ดอกคูณนี่ดอกคูณหน้าบ้าน สวยมากนะครับผม นี่นะ ปีใหม่เมืองมันมาหอดแฮมแล้ว ครับ จากต้นราชพฤกษ์จากต้นราชพฤกษ์ก็จะกลายเป็นผักหวานนะครับนี่ พี่ใครที่ไม่เคยเห็นผักหวานบ้างอันนี้พี่ชายนะครับพี่ชายเอามาปลูกไว้ โอ้ ยอดสวยงามมากนะครับผม นี่ฮะมันจะมีแซมแซมอยู่นะครับผมเป็นผักหวานนะ นู่นนะครับเห็นไหมฮะ ยอดนะฮะ โอ้ยแกงนะแกงใส่ไข่มดแดงนะครับผม แซ่บๆเลยนะ นี่ฮะบรรยากาศที่บ้านผมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าฮะ ต้องรีบถ่ายก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีอ่าปาร์ตี้อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับแล้วนะ นี่คือต้นผักหวานนะครับผมเยอะมากนะครับผม อันนี้ลำไยเนาะต้นลำไย บางคนก็รู้จักแต่ว่าผักหวานนี่ เอามาปลูกที่บ้านก็ได้นะครับดูสิ ยอดนะครับสวยมากแกงเนาะ ไป เก็บไว้แค่นี้ก่อนพักก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไปปะติดปะต่อกันเอาวันนี้อาจจะมั่วๆตัวเหล่งนิดนึงนะฮะ ดัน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 สวัสดีปีใหม่ รีวิวแต่ข้างนอกบ้านมาเรามารีวิวบ้านเราบ้าง ครับผม มืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมกล้องอาจจะมัวจะฝ้านิดนึงนะครับเพราะอากาศเย็นมากนะ นี่พี่ชายก็จะเลี้ยงผึ้งไว้ด้วยนะฮะนี่ฮะ เลี้ยงผึ้งไว้บริเวณบ้านบ้านเลยจะต้องมีต้นไม้เยอะนิดนึงนะ นะฮะ ปีใหม่เมืองเฮามาฮอดเห็มแล้ว ปีใหม่แก้วแก้วคำเรา ลา ครับผมถึงแล้วนี่นี่นี่คือบ้านนะครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับหลังจากรับประทาน อ่า ปาร์ตี้กับเพื่อนมานะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้า ถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูเก็บภาพก่อนนะเป็นไงครับผมสวยงามไหมครับ นี่ โอเคไหม ใครที่ดูมาถึงจนจบคลิปแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบกระดิ่งใบม่วงมะพร้าวด้วยด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่าจะมีภาพเก็บตกเก็บช็อตอีกเยอะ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 ไหมนะครับผม โอเคนะครับงั้นยังไง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถ้าดูจนจบแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยสุขภาพแข็งแรงนะ บ๊ายบาย